นอกจาก AI แล้วมีอีก 5 ทักษะที่คุณต้องมี ถ้าไม่มีนะ คุณจะพลาดโอกาส 100% ครับ AI ไม่ใช่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีตรงนี้มี AI ก็ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวผมจะให้คุณดู ใช่ครับ ถ้าคุณมีตรงนี้ ใครๆก็อยากจะจ้างคุณมา ใครๆก็อยากจะให้คุณอยู่ในทีมเขา ทักษะแรกคืออะไรครับ แล้วอย่าลืมนะ ทักษะที่ 5 หลายคนจะพลาด ทักษะแรกคืออะไรครับ Problem solving ครับ แปลว่าอะไรครับ เป็นทักษะแก้ปัญหาเป็นในโลกนี้วันนี้ที่กิจการโต โตเพราะอะไรครับ โตเพราะเขาแก้ปัญหาคนอื่นเป็น ถ้าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเป็น ทุกคนอยากจะจ้างคุณในทีมเขา ถ้าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเป็นลูกค้าอยากจะมาหาคุณแก้ปัญหาเขา เห็นภาพไหมครับ แต่วิธีแก้ปัญหานี่คืออะไรครับ วิธีคิด วิธีถามคำถาม ใช่ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะ ว่าเราจะเอามาใช้ยังไง ทักษะที่ 5 มันจะรวบรวมหมดนี่เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้คุณดูframework ด้วย มาดูทักษะที่ 2 ก่อนนะ Premium Visibility แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราอยากจะให้ทุกคนรู้จักเรา ไม่ได้แค่รู้จักเราเป็นคนทั่วไป รู้จักเราเป็นระดับพรีเมียม เพราะว่าอะไรครับ ระดับพรีเมียมอ่ะ เวลากิจการมันเริ่มโตเริ่มโต ทุกคนอยากจะเป็นพรีเมียม ทุกคนอยากจะเพิ่มสถานภาพเขา ทุกคนอยากจะต้องการของดีๆ ใช่ครับ ถ้าคุณสามารถ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณด้วยนะว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร ถ้าคุณสามารถทำ Premium Visibility เป็น คุณจะเจริญมาก ยกตัวอย่าง ถ้าคุณเป็น SEO ถ้าคุณเป็น Digital Services ถ้าคุณเป็นที่ปรึกษาทำเว็บไซต์ที่ปรึกษายิง ad ที่ปรึกษาบริการที่สามารถทำคอนเทนต์ได้ โอ้โห อันนี้สุดยอดที่สุด คุณดูผมสิ เดิมทีอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ออสเตรเลีย ไม่มีช่องที่เมืองไทยนะ 18 เดือนที่แล้วผมมาเปิด ตอนนี้อ่ะคุณไป Google เลย ปิดการขายพรีเมียมใครมาครับ ผมมาที่หนึ่งเลย ใช่ไหมผมอยากจะให้คุณทักษะเนี่ยไม่มีวันขาดในโลกนี้นะ คุณไปเรียนเลย เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะว่าทำยังไงนะ มาดูทักษะที่ 3 ก่อน Premium Communication ครับ แปลว่าอะไรครับ เป็นทักษะการสื่อสารระดับพรีเมียม เวลาเนี้ยคนสื่อสารมันทั่วไป ถ้าคุณสื่อสารแบบคนทั่วไปอ่ะ คุณก็จะเป็นคนทั่วไป แล้วไม่มีใครอยากจะมาซื้อจากคุณแบบพรีเมียมหรอก เขาก็จะมาต่อรองราคามาคุยกับคุณ คุณก็เป็นคนทั่วไป ถ้าคุณเป็นคนทั่วไป คุณก็อีกคนนึงอ่ะ ไปแล้วเขาจะเอาคนที่แบบเอกลักษณ์ดี คนที่แบบโดดเด่นที่สุดหนึ่งเดียว ถ้าคุณสื่อสารเป็นตรงนี้ ลูกค้าจะเข้าใจคุณว่าคุณเป็นพรีเมียม เวลาคุณไปสมัครงาน คุณสื่อสารเป็น เขาจะเห็นว่าคุณอ่ะไม่เหมือนใคร แล้วเขาอยากจะให้คุณอยู่ในทีมเขา เพราะว่ากิจการเวลาจะไปหาลูกค้าใช่ไหม เขาก็ต้องสื่อสารว่าเราอ่ะไม่เหมือนใคร เราอ่ะโดดเด่นที่สุด เก่งที่สุดหนึ่งเดียวทำเป็นไหมทำไม่เป็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะตรงนี้ว่าทำยังไง มาดูทักษะที่ 4 ก่อน Premium Mindset ครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า mindset อ่ะ เราต้องพัฒนาเป็น Premium อันนี้เป็นทักษะ ใช่ครับ mindset เป็นทักษะ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะว่าทำยังไง แต่ถ้าคุณไม่ทำตรงนี้ คุณจะไม่สื่อสารเป็นพรีเมียม คุณจะบอกว่าเอ้ย ไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวนี้โลกนี้ทุกคนใช้ AI ไป ไม่ แต่ถ้าเรามีพรีเมียม เราจะวิธีคิดอ่ะเราจะไม่ได้คิดเหมือนคนทั่วไป เราจะคิดแบบพรีเมียมเห็นไหมเราจะดูมี confidence มากขึ้น วิธีการคิดนะครับ จะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่คุณคิดแบบนั้น ถ้าคุณเป็นพรีเมียมคุณก็จะดึงดูดคนที่อยู่รอบข้างคุณเป็นพรีเมียมวันนี้คนรอบข้างคุณน่ะบอกคุณไหมเอ้ยทำไม่ได้หรอกอย่าไปฟังเขาเนี่ยเขาไม่ได้พรีเมียมแต่คุณอ่ะถ้าคุณปรับตัวเองเป็นพรีเมียมคุณอ่ะจะไปหาคนที่พรีเมียมแล้วคุณจะโต เพราะว่าในโลกนี้ตอนนี้คู่แข่งเยอะมาก การแข่งขันเยอะมาก แต่คนที่มันเป็นพรีเมียมใช่ไหมคนส่วนน้อยอยากจะไป แล้วเวลาตรงนี้เวลามาส่วนน้อยอ่ะมันไม่ค่อยมีคู่แข่งคุณน่ะจะมีโอกาสมากเห็นภาพไหมมาดูทักษะที่ 5 นะสุดยอดที่สุด ทักษะปิดการขายพรีเมียมใช่ครับทำไมทักษะนี้จะไม่มีวันขาดผมจะบอกให้ปิดการขายมันมากกว่าแค่การขายนะมันมากกว่าแค่เงินคุณดูสิเวลาคุณคุยกับทีมคุณน่ะมันเป็นการสื่อสารเราขายอะไรครับเราขายวิสัยทัศน์ให้ทีมเราจะได้เขาทำงานให้เราเวลาเราคุยกับลูกค้าเราขายอะไรครับเราขายว่าเราแก้ปัญหาเขาได้จะได้เขาซื้อจากเราเวลาเราคุยกับครอบครัวเราเราขายอะไรครับเราขายความสุขว่าเฮ้ยเรา take care คุณได้นะมาอยู่ร่วมกันเห็นภาพไหมเวลาคุณจะไปหาแฟนใหม่เฮ้ยเรา take care คุณได้มันเป็นการขายหมดทุกอย่างเดี๋ยวผมจะให้คุณดูเราจะเอามาพรีเมียมทักษะเนี่ยผมจะให้คุณดู framework ว่าคุณเอามาใช้ยังไง framework เราชื่อ Premium Sales Method Position Offer Close แปลว่าอะไรผมจะให้คุณดูนะทักษะหมดเนี่ยเอามาใช้ยังไง 1. เวลาคุณ problem solving เวลาคุณแก้ปัญหาเป็นนะเวลาคุณทำ position ดึงดูดกลุ่มลูกค้ามาหาคุณ คุณยิง ad คุณทำการตลาดกลุ่มลูกค้าที่ผิดมาหาคุณนะแปลว่าคุณแก้ปัญหาผิด ถ้าคุณแก้ปัญหาเป็น position คุณจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นมา เห็นภาพไหม offer ก็เหมือนกัน close ก็เหมือนกัน เวลาคุณทำข้อเสนอเป็นน่ะให้ลูกค้าเห็นว่าใช่อ่ะคุณแก้ปัญหาเขาได้ วิธีคุณพูดเขาจะเข้าใจคุณแล้วเขาจะมาหาคุณ เห็นภาพไหม problem solving อยู่ในตรงนี้ visibility ทำยังไงครับ หมดนี่เลย visibility communication mindset sale ผมจะให้คุณดู visibility คือถ้าคุณวันนี้ทำคอนเทนต์ไม่เป็น ถ้าคุณทำการตลาดไม่เป็น แปลว่าคุณไม่สามารถ position premium visibility ได้ คุณ premium communication ไม่ได้ถึงคนไม่ซื้อจากคุณ เห็นภาพไหมคุณมี mindset ไม่ดี ถึงไม่มีใครซื้อจากคุณ แต่ถ้าคุณมี premium mindset premium communication premium visibility premium solving คุณจะได้ลูกค้าเกรด premium แล้วคุณจะปิดการขาย premium ได้ เห็นภาพไหม อันนี้เราทำวิดีโอมาให้คุณดู นอกจาก AI อ่ะ อันนี้เป็นหลักการที่ไม่มีวันขาดในโลกนี้ 1,000%คุณดูวิดีโอนี้นะ อีก 5 ปีถ้าคุณดูวิดีโอนี้นะ คุณจะเห็นว่าทักษะนี้จะไม่มีวันขาดทำไมครับพันปีที่แล้วเขาก็ทำนี้ 2,000 ปีที่แล้วเขาก็ทำนี้ วันนี้เขาก็ทำตรงนี้ ผมทำออกมา framework ให้คุณดู Premium Sales Method เอาไปใช้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเรียนวิธีนี้เฮ้ย เราจะใช้ในอุตสาหกรรมเราได้ยังไง อุตสาหกรรมคลินิกสวยงามทำยังไง อสังหาทำยังไง เป็นประกันทำยังไง เป็นวิธี consulting แบบพรีเมียมทำยังไง ขายวีซ่า ขาย digital service การตลาดทำคอนเทนต์ SEO ทำยังไง ทักเข้ามาหาผมได้ แต่อย่าลืมนะ Framework นี้เอาไปใช้ทักษะ 5 นี้อย่าขาดนะ แล้วคุณนะครับมันจะขอบคุณตัวเองว่า โอ้โห ดีนะที่คุณดูวิดีโอนี้ แล้วคุณก็จะเจริญ คุณก็แชร์วิดีโอนี้กับทุกคนด้วยเลยนะ และถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่าง คอมเมนต์มาหาผมก็ได้ครับ ทักมาในไลน์ก็ได้ ขอให้คุณโชคดีนะ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ